ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วิธีแก้กรรม หนี้สินล้นเงินทองไม่พอใช้ หมั่นทำบ่อยๆชีวิตดีขึ้นแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ ช่องทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรานะครับก็นำเสนอวิธีแก้กรรม ใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังมีความรู้สึกว่าเราติดกรรม เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ไปไหนมาไหนเลยทำอะไรก็ไม่ดีผมอยากให้เราคิดเนาะในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เรามีความสุขได้โชคลาภได้อะไรที่เราต้องการเนี่ยทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมาจากผลบุญที่เราได้ทำผลบุญเหล่านั้นส่งผลส่งเสริมเราแต่เวลาที่เราพบกับความทุกข์พบกับอุปสรรคอันตรายต่างๆทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเสียหายไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน รวมถึงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นเราไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนด้วยซ้ำปัญหาความเดือดร้อนต่างๆจากการที่เราเป็นหนี้เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเลยจับนู่นจับนี่นะครับก็ยิ่งแย่คิดว่าทำตรงนี้แล้วมันจะดีขึ้นกลับไม่ใช่ ยิ่งดิ้นยิ่งรัดยิ่งหนักกว่าเดิมจะได้เงินจะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้าเราทำอะไรก็มีอุปสรรคมีคนมาขวางตลอดเลย ทั้งหมดนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะหนี้กรรมอาจจะเป็นเพราะหนี้กรรมที่เราเคยโกหก เคยเอารัดเอาเปรียบใครมาก่อน อาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมที่หาเงินมาได้ก็มีเรื่องจะต้องจ่ายไปชีวิตมีแต่อุปสรรคทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่นดังนั้นนะครับมันก็ต้องมีวิธีในการที่จะแก้กรรมเหล่านี้นั่นเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครที่มีความเชื่อในทางนี้ในด้านนี้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆสำหรับสายมูหรือเป็นคลิปที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องของการแก้กรรม วิธีแก้กรรมนะครับปัญหาหนี้สินแบบง่ายๆเลยด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน เป็นการทำบุญระลึกนะครับถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต ให้หลุดพ้นนะครับเพราะว่าเราเกิดใหม่แล้วหากใครเป็นหนี้หลักล้าน เป็นหนี้หลักล้านนะครับให้แลกเหรียญ1บาท5บาท10บาทแล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์วิธีเหล่านี้นะครับที่ผมพูดถึงเนี่ย เราต้องอาศัยก็คือการที่เราปฏิบัติคือการทำเนี่ยบ่อยๆต้องทำบ่อยๆนะครับบ่อยมากๆเลยนะครับที่โบสถ์ที่มีพระประธานแล้วขอบารมีท่านอธิษฐานดังนี้นะครับหากลูกมีกรรมเคยโกงและยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีหรือจากการประกอบอาชีพอะไรก็ว่าไปที่เราทำอยู่นะจะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้เราเอ่ยชื่อถึงพระประธาน ขอให้หลวงพ่อในวัดนั้นเอ่ยชื่อท่าน และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยานว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนะครับนำเหรียญ นะครับ หรือปัจจัย ใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญก็คือสื่อแทนเรานะครับ เพื่อขออโหสิกรรมนั่นเอง อธิษฐานนะครับ เก็บทรัพย์ให้อยู่เนี่ย เราต้องเข้าไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน หลังจากนั้นนะครับเราก็ สวดอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังภวะตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บอย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทิน ก็เสร็จสิ้นนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการ ทำบุญแก้กรรมให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น ทำให้เราพ้นวิบากกรรมที่เราเจออยู่ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ลองเอาไปทำตามนะ ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเราหลายๆคนเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกว่าสภาวะที่ มันเป็นทางตัน มันเป็นสภาวะที่เราไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง มันเป็นสภาวะที่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินต่ออย่างไร ดังนั้นนะครับความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราเชื่อแบบมีเหตุผล เราไม่ได้เชื่องมงาย อะไรก็ตามที่เราสามารถลงมือทำ ด้วยความเชื่อ โดยมันไม่ต้องมีต้นทุนมากมาย ผมคิดว่ามันก็น่าลองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ กับทริคดีๆนะครับ เคล็ดลับดีๆ หนี้สินล้นเงินทองไม่พอใช้ เป็นวิธีแก้กรรมที่ใครทุกคนก็ทำได้ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทุกอย่างอยู่ที่ใจ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะทำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ